นี่มาชม การปล่อยว่าวควาย แบบ คอยาวครับ ลองดูเลยครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเองครับ เป็นแบบไหนครับ ที่ในภาคใต้ครับ นี่ก็ FC สั่งมาครับ ดูครับ วันนี้ ทดสอบให้ครับ ผูกไว้ด้านนู้นไกลๆ ครับ ไม่มีคนวิ่งครับ ลองดูครับ เอา หนึ่ง สอง สาม ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ติดลมเลยครับ นู่นครับ ขึ้นไปสูงเลยครับ ขึ้นแล้วนะครับ เตะผ่านแล้วครับ นี่ก็ดังครับ ไม่ซูมครับ มองไม่เห็นเลยครับ ดูมาดูครับ นู่นครับ ลมดีครับ ตอนเย็นแล้วตอนนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ตอนนี้ก็ใครก็สั่งจองล่วงหน้าไว้ก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้คิวก็มีอยู่ 10 กว่าตัวครับตอนนี้ สั่งจองแล้วผมจะทำให้เรื่อยๆ ครับ สนามก็ยังพอได้ทดสอบแล้วครับ ทุ่งนา นู่นครับ ขึ้นมาที่เรียบร้อยครับ แล้วครับ สูตรนี้จะใช้น้อยครับ แต่ว่ามันจะเนินขึ้นสูงครับ แล้วก็เสียงดังครับ นู่นครับ โอเคครับ ขึ้นผ่านแล้วนะครับ ทดสอบมาแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับ